พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนทุกคนสบายดียามแลงพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับช่องสาวบัวไลพี่น้องเอ้ย
แมงซอน ซอนนี่ซอนนี่
มื้อนี้เฮาก็ตามล่าแมงซอนอีกแล้ว
ลุกออกแงบออกนะ
ตามหาแมงซอนเจ้ย
มึงลงมึงบ่ย่างเนี่ยตีนจับมึงบ่
เจ้ย สบายดีปะลุงได้ไหม สบายดีไหม
นั่นเด้มันขึ้นมาน่ะ
อันได้แมงซอนขึ้นมาเลยนะ เฮาก็มา กับท้าเจ้ยกับพ่อเจ้ย
นี่ตีน
เด้คนงานเฮาก็ดี
เด้ ทีมงานเดี๋ยวแมงซอนนี่
เอาแม่มีทีมงานเหยียบแมงซอนพี่น้องเอ้ย พุ่น
ซักไว้กระเท่าเด้อ
จักไม่กระเท่ามาพอได้พี่น้องเอ้ย
น้องขึ้นมาเลยเอาไหม
ยาย อยากมาเบิ่ง อัน
งับออกนะมันอยู่กระต้อง
ลูกหลานเหยียบแมงซอนพี่น้องเอ้ย ได้ขึ้นมาเลยนะ
ได้กินหรือบ่
จัก อันนี้
เอาไหม
พอแมงซอนก็เริ่มบ่ค่อยมีแล้วพี่น้องเอ้ย
เอออันนั้นบอกห้อยเขากูห้อยเอา
เอออ้วมเอามือ
เริ่มเบิดได้แมงซอนกันพี่น้อง
เนื้อในสองตัว
ในสองตัว เริ่มบ่หลายพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคนมาหาในนี่หลายอีหลีหลอ เอาเป็นหาบสว่ารวมกันเลยก็ดี
ว่าไปหาคือคอเลย
นี่ดิเว็บ
นี่มันขึ้นมากัน เอาไหม
ได้เป็นหาเป็นค้อนผู้แล้ว
ไม่ได้มันจะหัวมัน
เนี่ยยังเนาะใบบุญมุย
จักใบยัง ต้องขุดเอาบาทนี่พี่น้องเอ้ย ขุดแล้วเอาน้ำแส่ไว้ เพื่อให้แมงซอนขึ้นมา ทางแมงซอนกับบ่ค่อยหลายเนี่ยขึ้นมาแล้ว
เอามา นี่ตัวนี้
เขาก็บอกติดที่จะปะ
พระเจ้าหาแหละ
เนี่ยก็แล้วเออ
<laughs> บ่ได้มาหลักได้บ่ บ่ได้ <laughs> อุ้ยยายเฒ่าจักเห็ดพี่สังผู้
เขาลงมาเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวพบ
<laughs> ก็ลงมาแล้วมาหาแล้วแหละพบประทันก็ดอกบ่
ตายแล้วเพิ่นบอก
จะเปิดเขี่ยหาพี่ยังได้พี่น้องผู้
มาเมื่อเดียวกับฉันโทษจะบอก
ยาย
เอาไหมเจ๊
เฒ่ามานำ จะมานำลูกน้ำลานนี่แหละเราก็ดีพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนก็จะอยู่เห็นหยัง ยังซ่อนกัน หน่อยลงหน่อยลงเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็คือสิเป็นมื้อสุดท้ายที่มาหาแมงซ้อนแหละพี่น้อง แมงซ้อนบ่ค่อยมี ต้นน้ำบกน่ะบ่มีบ่
แล้วไปไหนหยุด
เก็บเอาไหมก็ต้องกิน
นั่นๆๆต้นนี้เด็กๆ
ตัวนึง อย่ามอกบ้านนี่
ต้องขุดเอาเด้พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ขุดก็บ่ได้อีกเด้
เนี่ยนะสองโต๊ะนะ
เอาไหมลูกเอาไหม
สามโต๊ะนะฮะ ตัวนึงมันเข่าอัน เฮ้ยมันเข่าทางนี้
เขาในมือนะ
ตักน้ำมาใส่เอาบอก
เด้ๆๆ ตักน้ำแล้วก็ขุดนั่นนี่ได้นี่ เพื่อสิได้แต่ละโต
ห่วย
น่าให้พ่อขุด
เขามาเหยียบมาเหยียบแค่คุดก็ว่า
เหยียบบ่
ตะกี้น่ะเหยียบเดี๋ยวนี้นะเฮาบ่มีมัน
มันไม่หมองเหยียบ
แมงซอน บ่มีหม้องเหยียบดินแข็งเขาเหยียบบ่ได้นะ
มันแข็ง
อืม
คอเด้อ
อืม ข้อขาดได้
มือซ้ายมือขวาเพิ่น หาอยู่หากินยามแลงพี่น้องหากจักสิพอกินหรือบ่เด้อ้าแม่ลูก จักสิพอกินหรือบ่เดี๋ยวนี้นะ
นั่งไปใกล้ๆ
อยู่ใกล้น้ำบ่ใกล้บ่ บ่มีบ่
บ่มีแต่ว่า คนเหยียบไปเลย แมงซ้อนน่ะหลายพิลึกได้ อันไหนเจ้ย คอขาด พอเจอกับนั่นลูกชายเพิ่นมาหาได้ บ่หลายพี่น้องนี่นะ
เลยแต่หัว
ได้พอยิบหนึ่ง เนี่ยทางหลังนะเจ้ย เห็นสองตัวสามตัวโอ้โห เพื่อสิได้ตัวหนึ่งเนาะ ช่วงนั้นได้คันว่าคันเหยียบมาแล้ว แบบว่าอัน เอาทอกน้ำใส่แล้วแม่ทอกน้ำใส่แล้วขึ้นบุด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 ขึ้นเลยได้ เดี๋ยวนี้ดินแข็งนั้นเหยียบบ่ลง
วางงุมมันก็ค่ะ วางงุมพุ่งเลย
คือกัน ดินแข็ง เนี่ยเจอบ่แม่นหัวแมงซอนที่หำนั่นนั่นขึ้นมาเลย นั่นคือหัวแมงซอน เอาหน้ามาตักใส่บัดนี้โอ้ พอเจอไอ้บรรเลงเอาหน้ามาตักใส่ เพื่อใช้แมงซอน ขึ้นมา ขุดเอาพี่น้องเอ้ย บ่ได้เหยียบ
ก็มาเกลือเครื่องมาเพื่อ มันอัน เข้าไปบ่ไปบ่ไปที่ไหน
บ่ได้นะ มันเริ่มเบิดเลย
ใครก็เหยียบเบิดแล้ว มือไม่เป็นน้องเหยียบเบิดบ่
เนอะมีแต่น้องเหยียบไปเลยนั่นเจ้าขึ้นนะ นั่นนั่นนั่น โอ้ย ยายเฒ่าพุ่น
ลูกโคกลูกกระเบื้องมาจากคู่กูกับสุดท้าย กูกับฟ้าก็มือแล้ว
ที่แท้ยานปิง มันบ่มีดอกปิงนะ
มามันคือมาเนี่ย
โอ้ย เก็บแมงซอนพี่น้องเอ้ยพุ่น ยายเฒ่ายายมาพุ่นเก็บแมงซอน มีใหญ่มากเก็บแมงซอนพุ่น จักปีแล้วแม่จะไปลงมาแต่แม่ ไปลงมาแถวนี้นะ2 ปีแล้วไปลงมาแถวอันพายแถวนี้แถวนา
กูมาหาชุดบอกไปเที่ยวเพิ่ม
และเป็นยังเจ้าคือบ่ลงย่างบ่เหาะ
ลงมาแล้ว
ลงมากันย่าง ย่างกับเพื่อสิเหาะ เก็บแมงซอน เอาหน้ามาถอกใส่มันถั่วมัน คุ้มแมงซอนก็ขึ้นมา
สองโก้แล้ว
ได้สองตัวแล้ว
มันเป็นไร มันมีเลยเนาะ พ่อบอกลูกผมทำเอาหน้าผมไปก่อน พ่อจะกดเอาหน้าผม
ทางผู้ยังขุดยังสากันอยู่ บ่ถอยอยู่พี่น้องเอ้ย คือเว้นขึ้นจากโตเจ้ย ใช่แม่นบ่มี คันมันมีมันมีแล้วเนาะ แมงซอนเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย จบข่าวพี่น้องเอ้ย เบิดคักเบิดแหน่ เบิดจน บ่มีขึ้นมาเลยฮะนะ ห้องคนมาเหยียบนะมันจะไม่เท่าไรเนาะ เอาเป็นหาบถึงแล้ว รวมกันแล้วนะ
เป็นหาเป็นของ
เอ้ย เป็นหาบห้องคุบมันชาวบ้านเนี่ยกินเบิดพี่น้องเอ้ย กินเบิดคู่คู่คน ก็คือเห็นในคลิปนั่นแหละพี่น้อง แมงซอนเบิดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีแต่ว่าบ้านน้าบ่อได้พี่น้องกินแมงซอนนะ
มาจานกับมือคือ
น้าจานก็มีพี่น้องเอ้ย น้าจานก็มาเหยียบ เบิดเลย ได้น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตะกี้เดี๋ยวโอ้ย เหยียบเทื่อหนึ่งช้ำนี่
เอ้า
มันเหยียบสองสามเถื่อดอกกูได้เป็นถ้วยสองถ้วยผู้ได้พี่น้องเอ้ย ซักไม้กระเถามานำ
ไปยัง ไปทางไหนอะ
โอ้หินหลายเนาะ หิน ล่อไปเนาะ ล่อให้แมงซอนขึ้นมา พอได้ก็คือสิได้เมื่ออะไรเลยพี่น้องเอ้ย คำเลย
มันก็ห้อง ว่าสะอาด
หอบไปเบิ่งซื่อๆหั่นแหละนะ โอ้ปลาบ่อน บ่มีแมงซอนพี่น้อง แมงซอนเบิด
ครับ
ป้ามาเหยียบมาเหยียบมาเหยียบมา เหยียบแล้วนะ
ในนคร
ว้าเต้หนังจนเป็นตัวสิเป็นลมแล้วก็เห็นตัวหนึ่ง สองตัว
เมื่อเขาบอกว่า หยิบก็บอก
หลังจากขุดแมงซอนบ่ได้หลาย ทีมงานเฮาก็สิเมื่อแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ <laughs> ทีมงานกะ อ้ามันก็ท่านอยู่เทิงเลย
วิ่งจอกคน
ทีมงานเฮาสิเมื่อ หัวหน้าทีมงาน ซักไม้กระเทาพี่น้องเอ้ย ป้าดพ่อจ้อย พ่อจ้อยสั่นมา มานี่ โอ้
แล้วมันไปทำ
นี่เก็บเก็บ ได้เท่านั้นละ กินหน่อยหน่อยหนึ่ง เอาแต่มือนะ
เก็บผัก
มือทำไมเจ้า ทำไมมือเจ้าดำนี่ มีแต่ขี้ตม ปะเมื่อ
เสื้อนี่แหละ
หัวหน้าเฮาเมื่อแหละปะ
ไปผักบง กับผักหอม น้องโบมาทำผัก
โอ้ โหนะ ไปหาแหน่ยังเนาะอะไรเนาะ โว้ย จะกดไปหาแหน่พี่จังนะ
ต้องมาตัดเองยังไง
เด็กหน่อยไปเอาหมังหนวดแมว
ตัดให้พื้น ไม่เอาใช้มันหล่น
โอเคพี่น้องคลิปนี้สาวบัวไลก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดลูกกระดิ่งให้สาวบัวไลนำเนเด้อ
ขี่รถมาหาเจอแล้ว
เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวบัวไลที่ได้ลงไปคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อ ไปดี